อ่ะ สายแบกพี่น้อง รถพ่วงสายแบก โอ้ มากันห้าคนครับ สาวๆ ทั้งห้าเลย โอ้ เก่งมากครับเนี่ย แบกของอีกต่างหากครับ โอ้ ทะเบียนสุรินทร์ เก่งมาก นี่ผมเหยียบ 60 แล้วนะ ยังไม่ทันนะ โอ้ นี่น้ำหนักเดี๋ยว 50 น่าจะประมาณ 300 นะ มีของด้วยครับ เก่งจริงครับนะ <laughs> รถพ่วงสายแบกครับ จัดให้ สาวๆ ทั้งนั้นครับนี่ นี่น่าจะปิดเทอมหรือเปล่า แกไปขายของมา หรือว่าไปขายของตลาดนัดครับ นี่ อ้าว เบรกแล้ว โอ้ แต่แกซิ่งมากครับนะ มากันห้าคน ห้าชีวิตเลย ถือว่าสายแบกเหมือนกันครับนะ ตามไปดู นี่เขาไปไหนกันเนี่ย จัดให้พี่น้องได้ชมกันครับนะ โอ้ เหยียบ 60 ไม่ทันนะพี่น้อง สุดอีหลี บายบายครับ บายบาย